คือกินได้อยู่
ทุกคน ท่านเนี่ยชวนผมเข้าไปในเมืองลับแลอีกแล้วนะ เยอะ
อืม
ก็ท่านเนี่ยบอกว่าให้ผมเนี่ย เข้าไปท่านเนี่ยจะพาผมเดินชมนะเพื่อเป็นการตอบแทนเนี่ย ที่ท่านเนี่ยที่ผมเนี่ยได้ช่วยท่านนะ ได้ครับรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
ไม่มีช่วย
ท่านบอกว่าเอากล้องเข้าไปไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะเข้าไปในเมืองลับแลนะท่านเนี่ยก็เร่งผมละ
กี้ กี้กี้ จะไปเจออยู่ แล้วก็ก็เปิดตัวก็ไข่ไปเจอ ครับ
ก็สวัสดีอีกครั้งนะทุกคน ก็วันตอนผมเนี่ยกำลังจะกลับไปหาท่าน ที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านใช่ไหมทุกคน เพื่อนเล็กเนี่ยก็ได้โทรมาบอกผมว่า ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยต้องการที่จะกลับเข้าไปในเมืองลับแลแล้วนะเพื่อนเล็กบอกว่า สามารถกลับเข้าเมืองลับแลได้แล้วนะตอนนี้ แล้วเพื่อนเล็กเนี่ย ก็ดันมาติดธุระพอดีนะเพื่อนเล็กเนี่ยก็เลยไหว้วานให้ผมเนี่ยไปส่งท่านแทนนะเพราะกลัวว่าท่านเนี่ยจะไม่ปลอดภัยนะทุกคนก็ผมเนี่ยก็ลงมาจากเขาเมื่อกี้ก็เลย จะขึ้นไปส่งท่านอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ท่านเนี่ยก็ไปรอผมตรงที่องค์พระแล้วนะ ก็เพื่อนเล็กเนี่ยไปส่งท่านที่นั่นนะก็เดี๋ยวผมจะจะเดินทางขึ้นไปหาท่านที่องค์พระแล้วจะพาท่านเนี่ยกลับไปส่งที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลอย่างปลอดภัยนะ ก็ กลับไปเนี่ยเพื่อนเล็กเนี่ยโทรมาพอดีเลยนะผมก็เลยขึ้นมารีบขึ้นมาอย่างไวเลย ก็ จะได้บอกท่านด้วยว่าที่ผมมาทีแรกเนี่ย ผมเจอใครทำอะไร ผมเจอไอ้โจรนั่นนะที่มันทุบ พระเนี่ยจนเละเลยนะผมก็จะเล่าให้หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยฟังให้ครบทุกอย่างเลยนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางไปก่อนนะทุกคน ก็ก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอ้ เดินมาไกลแล้วนะทุกคน ตอนนี้เนี่ย ก็ จะถึงองค์พระแล้วเดินไปอีก แป๊บเดียวเนี่ยก็ถึงแล้วนะ เหนื่อยมากนะทุกคน เพราะ ก็ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะตรงทางเนี่ยกว่าจะเดินขึ้นมาถึง ทุกคน ผมเจอท่านแล้วนะท่านเนี่ย กำลังไหว้พระ ผมผมว่าน่าจะ รอผมขึ้นมาอยู่นะ ผมนี่ก็ไม่ ได้เจอท่านมา สักพักเลยนะเมื่อเช้านี้ก็ จะไปหาท่านเนี่ย ก็เพื่อนเล็กเนี่ยดันโทรมาพอดีนะ ว่าให้ขึ้นมา ตอนกลับไปเนี่ย ผมน่าจะเดินสวนทางกับท่านนะก็เลยไม่เจอ ก็ผมเนี่ยไหว้พระเสร็จแล้วนะ ก็ผมจะนั่งรอท่านไหว้พระอยู่ ตรงนี้นะทุกคน พอท่านไหว้พระเสร็จเนี่ยก็ ผมจะเดินทางไปส่งท่านเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะ ผมเนี่ย ก็มีธุระต่อที่ต้องไปทำนะ แต่ผมเนี่ยยอมสละเวลาเนี่ยเพื่อมาส่งท่านได้ตลอดเวลานะ แค่ท่านเนี่ยต้องการต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ผมก็พร้อมจะมาช่วยท่านได้ตลอดเวลานะทุกคน ตอนนี้ท่านก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะทุกคน ก็ท่านเนี่ยเดินนำผมไป ไกลเลยนะ ก็เนี่ยทุกคน ที่ผมเนี่ยมาเมื่อเช้าเนี่ยยังมี เลือดของไอ้โจรเนี่ยนะ มันติดแขนเสื้อผมอยู่เลยนะ ไปล้างก็ล้างไม่ออกนะทุกคน ผมโดนตัวอะไรกัดก็ไม่รู้นะเจ็บมากเลย ก็ท่านเนี่ยเหมือนอยากจะรีบกลับไป เคลียร์เรื่องในหมู่บ้านของท่านนะเพราะท่านเนี่ย ไม่ได้กลับไปในหมู่บ้านหลายวันเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยผมว่าคงจะวุ่นวาย น่าดูเลยนะ ก็ท่านเนี่ยเรียก ชี้ผมให้ไปดูพระนะ มีโจรมาทำครับท่าน มีโจรชั่วมาทำผม ได้เอามันคืนมาละ นี่นะทุกคน ผมเนี่ยนำขึ้นมาเก็บไว้ตรงนี้นะ เมื่อเช้านี้เละเลยนะทุกคน ถูกตีเละเทะเลยนะผมเนี่ยก็เก็บ ชิ้นส่วนออกมาแล้วนะไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะครบแล้ว ก็ท่านนี่ตกใจท่านเสียงท่านนี่โกรธหนักเลยนะ ก็ผมเนี่ยได้บอกท่านไปแล้วว่า มีไอ้โจรชั่วมาทำหน้าที่ท่านเนี่ย สัมผัสได้นะ นี่ศาลก็หิ้งพระเนี่ยก็พังแล้วนะ ตรงนี้เนี่ย ก็ยังมี คราบเลือดอยู่เลยนะทุกคน เนี่ยยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะดู ที่ผมฟันในโจรชั่วไปเมื่อเช้านะ ดูดิทุกคน มันตีเนี่ยเป็นเศษเล็กเศษน้อยเลยนะ
อ๋อ
ออกเดินทางต่อเลยนะทุกคน
อยู่
ดูนี่ท่านเนี่ยก็ให้ ดูนี่นะ โหดู แต่ดีนะที่พระองค์นี้เนี่ยไม่โดนนะ ไม่งั้นนี่แย่แน่เลยนะทุกคน เหมือนผมจะโดนตัวอะไรกัดก็ไม่รู้นะทุกคน ผมเจ็บแขนมากเลย ท่านก็เดิน นำผมนะเหมือนท่านนี่นะ ต้องการ ที่ รีบจะกลับไป เพื่อไปเคลียร์เรื่องในหมู่บ้านของท่านนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ย เดินมาใกล้จะถึง ทางเข้าประตูเมืองลับแลแล้วนะ ก็จะเดินไปอีกสักครู่เดียวเนี่ย ก็ถึงเลยนะ เดินขึ้นมาไกลมากทุกคนเหนื่อยมาก ท่านก็รีบเร่งที่ จะกลับนะ ท่านแทบจะไม่คุยกับผมเลยแล้วตอนที่ผมเล่าเรื่องของ ไอ้โจรชั่วนั้นให้ท่านฟังเนี่ย ท่านมีทีท่าที่โกรธหนักมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะไปละซะ ก็ตอนนี้ท่านก็เหนื่อยท่านขอพักก่อนนะเพราะว่า ถ้าใกล้จะถึง ทางเข้าประตูเมืองลับแลแล้วนะ ก็ให้ท่านได้นั่งพักก่อนผมเนี่ยก็จะพักกับท่านด้วยนะผมเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ แขนผมนี่เหมือน จะโดน บุ้งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ มันแสบคันมากเลยนะ ก่อนจะรอท่านเนี่ย นั่งสักครู่นะแล้วก็จะไปส่ง พอท่านกลับไปแล้วเนี่ยผมก็จะต้องขอตัวกลับ บ้านเลยนะ เพราะ วันนี้เนี่ยผม เจออะไรมามากมายเลยนะ ตอนมาทีแรกเนี่ย ก็มาเจอไอ้โจรชั่วที่มันกำลังทุบพระอยู่นะ แล้วกลับลงไปเนี่ย เดี๋ยวมาใช่เหรอ
อืม
ก็ ท่านเนี่ยจะกลับแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะนั่งรอท่านเข้าไปแล้ว ผมก็จะทำการเดินทางกลับเลยนะ
เจอดีอยู่
ทุกคน ท่านเนี่ยชวนผมเข้าไปในเมืองลับแลอีกแล้วนะ เยอะ
อืม
เขาท่านเนี่ยบอกว่าให้ผมเนี่ย เข้าไปท่านเนี่ยจะพาผมเดินชมนะเพื่อเป็นการตอบแทนเนี่ย ที่ท่านเนี่ยที่ผมเนี่ยได้ช่วยท่านนะ ได้ครับรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
ไม่มีช่วย
ท่านบอกว่าเอากล้องเข้าไปไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะเข้าไปในเมืองลับแลนะท่านเนี่ยก็เร่งผมละ
ดีดี จะไปเจออยู่ 我刚个朋友，我不开的这，
ทุกคน ก็ผมเนี่ยได้ออกมาแล้วนะ ก็ ผมเข้าไปนี่นานมากเลยนะทุกคน ถ้าผมเดาไม่ผิดนะผมว่าผมเข้าไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้าชั่วโมงเลยนะ แต่ไม่รู้ในกล้องนี่กี่นาทีนะ ก็ผมเข้าไปเนี่ยท่านเนี่ยก็บอกว่า ท่านเนี่ยพาเดินชมนะ แล้วก็บอกผมว่านะถ้าเพื่อนเล็กมาส่งเนี่ยเพื่อนเล็กเนี่ยอาจจะได้เข้าไปนะ แต่ว่าเพื่อนเล็กเนี่ย ให้ผมเนี่ยมาส่งแทนนะเพราะว่าเพื่อนเล็กเนี่ยติดธุระนะ ก็ ผมเนี่ยก่อนจะกลับเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยขอเช็คดูรอบๆนี้ก่อนนะทุกคน ว่าจะเจอไอ้ พวกโจร หรือว่าไอ้พวกที่คิดไม่ดีเนี่ยมันจะเข้ามาแถวนี้หรือเปล่านะเพื่อเป็นการป้องกันด้วยนะทุกคน ข้างในเมืองลับแลนี่เข้าไปกี่ครั้งก็ครั้งนี้ผมก็ยังทึ่งอยู่นะ ข้างในเนี่ยสวยงามนะ แต่ว่ามันแปลกนะทุกคน ที่ข้างในเนี่ย มันไม่มีพระอาทิตย์หรือไงผมก็ไม่แน่ใจนะ มันมืดตลอดเวลาแล้วอากาศเนี่ย เย็นมากๆเลยนะทุกคน ก็ เดินมานี่ก็ยังไม่มีอะไรผิดแปลกไปนะ ผมเจอหน่อไม้เลยทุกคน นี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะหักกลับไปนะ เพื่อนำกลับไป ทำเป็นอาหารให้ ครอบครัวของผมได้กินนะทุกคน มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแปลกๆนะ นี่นะ เจอหน่อไม้อีกสองสามหน่อนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะหักกลับไปเลยนะ เผื่อนำไปฝากว่าเพื่อนเล็กด้วยนะทุกคน ก็ผมว่าผมคงจะต้อง ขอตัวเดินทางกลับแล้วนะก็ได้หน่อไม้มา นิดหน่อยนะ พอทำกินได้อยู่ วัน กลับไปทำกินเย็นนี้เลยนะ ก็นี่เป็น หน่อไม้ธรรมชาติเลยนะ ไม่มี อะไรปนเปื้อน เพราะมันมันไม่ใช่หน่อไม้ปลูกนะเป็นไผ่ป่านะทุกคน ก็ ตอนนี้ผมเนี่ยก็เดินทางมา ใกล้จะถึงตรงองค์พระแล้วนะทุกคน ก็ผมเนี่ยก็ทำ ภารกิจ ของเพื่อนเล็กที่มอบหมายให้ผมนะนั่นก็คือการไปส่งท่านกลับเมืองลับแลอย่างปลอดภัยนะ ก็ผมเนี่ยก็ได้กลับเข้าไปส่งท่านแล้วนะ แต่ ผมเนี่ยแปลกใจอย่างหนึ่งตอนที่ผมเข้าไปนะทุกคน คือว่าหมู่บ้านเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะ แต่ว่ากลับไม่มี แทบจะไม่มีคนอยู่เลยนะหรือว่าเขาออกไปทำธุระไอ้นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ผมเนี่ยกลับมาถึงตรง องค์พระแล้วนะทุกคนดู เละเทะนะก็ผมเนี่ย ขอตัวกลับก่อนแล้วผมได้หน่อไม้มา พอสมควรนะ ก็ ผมจะรีบเดินทางกลับแล้วนะเพราะตอนนี้เย็นแล้วนะ เผลอติดใจไปหน่อยนะผมได้เข้าไปในเมืองลับแลเนี่ย ข้างในเนี่ยมันสวยงามมากๆเลยนะ ก็ผมเนี่ย เลยติดลมอยู่นานไปหน่อยนะแต่ว่าออกมาเนี่ยมันก็ไม่นานเท่าไหร่นะทุกคน ก็ผมเนี่ยก็คงจะต้อง ขอตัวลาแค่นี้นะทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรต่อนะก็ผมเนี่ยต้องกลับไปทำธุระที่บ้านต่อ กลับไปพักผ่อนร่างกายสักหน่อยนะทุกคน ก็ก่อนจะจากกัน วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ